ผมเขียนว่า
ก็บัจเจไก่นะครับเขาวัดแล้วประมาณเจ็ดร้อยเมตร ตุงจะบ้างก็จะแป่งตุงขึ้นไปไหวนะครับ
ขณะที่นั่งเขียนไปถ่ายรูปไปฟังคุณสินชัยในฐานะนักเล่าเรื่อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ โดแม่อางนะครับ ซึ่งบนโดเนี่ยก็จะมีถ้ำอยู่นะครับ มีถ้ำอยู่ข้างบน ทุกวันวิสาขบูชาของทุกปี ชาวตำบลสลอยเขาจะ นิมนต์พระขึ้นไปตำบลสลอยเนี่ย ทุกท่านที่จะไปเมืองนอกเมืองนาจะไปกรุงเทพกรุงไทย ทุกคนก็จะไปบนบานศาลกล่าวแล้วขอคืออยู่รอดปลอดภัยมีความสุขมาก จะหันตำบลสลอยทั้งตำบลเลยครับ ใครได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนโด ชีวิต หน้าที่การงานของท่าน ก็จะสูงส่งนะครับ จะรุ่งเรืองขึ้น ซึ่งเป็นความเชื่อของคนบ้านเฮาที่จะต้อง มีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้ขึ้นไปสัมผัส บรรยากาศตางบนแล้วก็ไปไหว้สาองค์พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนะครับ
เป็น
ใส่ชื่อใส่ชื่อภรรยาชื่อลูกสาวชื่อ
ถ้าเนี่ยถ้ามาตั้งเต้นนอนไม่มีภรรยาทำไงแต่ชื่อคนอื่น
ประสบความสำเร็จเดี๋ยวก็ไปไป ภาวนาต่อเจ้าพ่อโดแม่อางข้างบน แต่เราไม่ขึ้นข้างบนเราอยู่ข้างล่างอธิษฐาน นะครับ กุศลที่ให้ทานแก่สัตว์น้ำที่อยู่ในที่แห่งนี้จงได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์จากข้าพเจ้าขอสิ่งที่เป็นประโยชน์นี้กลับคืนมาสู่ครอบครัวของนายกฤษฎากรกระเสาด้วยครับ เดี๋ยวต้องต้องเซตหน่อยนะ ฮะ แฮปปี้
รัชชังสสิริตังพระนันโต สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะระเตจันตริเคพุทธนามิอิอิมนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธปีติอิ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเส
นี่แสดงว่ามีคน
เนี่ยอ่างเนี้ย รับน้ำได้เท่าไหร่ ได้ผมยุ่งเลยเอารับน้ำได้เท่าไหร่
สิ่งที่ลูกขอไปขอให้ลูกสมปรารถนาจะได้สาธุ
นี่ของงงเอามือเอาผ้าพันหัวอย่างนี้นะ
กำลังละ thank you
สวยสวยอยู่
สวยอยู่สวยก็สวยนะไปสวยอยู่เดี๋ยวกินดอยคุณ
เอากล้องแต่ไทยนี่สบาย
นะหนึ่ง เดี๋ยวหน้าม่ามน้อยจะสวย เขาเรียกมาตั้งเต้นนี่
ลงบันไดลงไปนี่ครับ
บนสัน
มีบันไดลงนี่นะบันได
โอ้ โอ้
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวหนา
จะฟอนยังจะ
เดี๋ยวอย่าถ่าย มีหูเปิดหน้ากากให้คนละหูเดี๋ยว
อันนี้ตั้งแบบ
หนึ่งสอง อืม
กำลังละ
Thank you.
สวยสวยอยู่
สวยอยู่สวยก็สวยนะไปสวยอยู่